สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะผม แฟนผีช็อกอย่างแน่นอนนะครับงานนี้เจ้าพ่อทวิตอย่างอีลอน มัสก์นะครับจะทุ่มเงินกว่า 4,000 ล้านปอนด์นะครับเพื่อจะซื้อทีมแมนยูนะฮะ ก็ทางอีลอน มัสก์ครับได้ออกมาสร้างกระแสฮือฮาบนโลกโซเชียลมีเดียโดยออกประกาศตามสไตล์กวนๆของเขานะครับว่าผมนั้นกำลังจะซื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยความยินดีอีลอน มัสก์ครับถูกหลายคนนะครับกระตุ้นให้ซื้อสโมสรพรีเมียร์ลีกนะฮะนับตั้งแต่แฟนๆสิ้นหวังเมื่อต้นปีที่ผ่านมาซึ่งอีลอน มัสก์ครับวัย 51 ปีเจ้าของเทสลาแล้วก็ SpaceX นะครับมีมูลค่าสุทธิประมาณ 265,000 ดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือประมาณ 200,000 ล้านปอนด์ได้ยื่นข้อเสนอมูลค่า 4.1 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือประมาณ 3.1 หมื่นล้านบาท เพื่อเข้าซื้อกิจการของ Twitter ในช่วงเดือนเมษาที่ผ่านมาแฟนแมนยูไนเต็ดครับต้องการให้อีลอน มัสก์เนี่ยมาซื้อสโมสรที่เขารักนะครับในเวลานี้อีลอน มัสก์ครับโพสต์ทวิตเตอร์เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับและได้ถูกแชร์ไปยังแฟนบอลนะครับหลายคนก็ออกมาสนับสนุนอีลอน มัสก์นะครับโดยแมนยูนะครับเป็นสโมสรที่ถูกควบคุมโดยตระกูลอเมริกันเกลเซอร์นั่นเองซึ่งที่ผ่านมานะครับทีมก็ล้มเหลวอย่างไม่เป็นท่านะครับแล้วก็ต้องดิ้นรนอย่างหนักนะครับในสนามแข่งขันถึงขั้นแฟนบอลต้องออกมาเรียกร้องให้อีลอน มัสก์นี่เข้าซื้อสโมสรนะครับก็เป็นประเด็นใหม่นะครับผมเจ้าพ่อที่ร่ำรวยที่สุดในโลกอาจมาซื้อแมนยูก็เป็นได้ก็ติดตามกันต่อไปนะผมอย่าลืมนะฮะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย